สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ เรื่องจริงที่นำมาเล่า เพื่อตีแผ่ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ เรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณทอเลียงพิบูลย์ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ เสาร์อาทิตย์ เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ในวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า ลัทธิมาร์กซิส ตอนจบค่ะ วิธีการทำลายล้างศาสนาในประเทศไทย ด้วยเหตุนี้ ตราบใดศาสนาทั้งหลายยังคงมีอิทธิพลเหนือจิตใจ และชีวิตประจำวันของศาสนิกชนชาวไทยอยู่ ตราบนั้น ฝ่ายคอมมิวนิสต์จะไม่อาจได้รับชัยชนะเด็ดขาดได้เลย เพราะคอมมิวนิสต์ซึ่งเป็นเสมือนสัตว์ร้ายนั้น ยังชีพอยู่ได้ก็ด้วยเสพอาหาร คือความเคียดแค้นชิงชังต่อกันของชาวโลกทั้งปวง แต่ตรงกันข้ามกับหลักธรรมคำสอนของศาสนาต่างๆ ล้วนแต่เน้นในเรื่องของเมตตาธรรมและสามัคคีธรรม ทางสองสายนี้จึงไม่อาจบรรจบพบกันได้เลย เพราะได้ดำเนินแยกออกจากกัน มุ่งหน้าไปคนละทิศคนละทางทีเดียว ฉะนั้น พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย และบรรดาแนวร่วมทั้งหลาย จึงพยายามที่จะทำลายล้างศาสนาต่างๆลงให้จงได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพุทธศาสนาในประเทศไทยนั้น มีประชาชนนับถืออยู่เป็นจำนวนมาก จึงเป็นเป้าหมายใหญ่และสำคัญชิ้นแรก ที่ฝ่ายคอมมิวนิสต์จะต้องพยายามโจมตี และหาทางบ่อนทำลายความศรัทธาเลื่อมใส ที่ประชาชนมีต่อศาสนานี้เสมอมา ในทางปฏิบัตินั้น ฝ่ายคอมมิวนิสต์ได้ใช้วิธีสกปรกโสมมต่างๆนานา เพื่อทำลายล้างพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระหว่าง 3-4 ปีที่ผ่านมา เป็นต้นว่า คอยจับจุดอ่อนหรือข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆในวงการศาสนา และนำไปโจมตีทางหน้าหนังสือพิมพ์ที่เป็นแนวร่วมของเขา ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ปลอมแปลงแต่งกายด้วยผ้ากาสาวพัสตร์เข้าร่วมชุมนุมทางการเมือง ขึ้นพูดอภิปราย และแม้กระทั่งเดินนำหน้าในการเดินขบวน แต่เมื่อทางคณะสงฆ์ได้สอบถามไปยังเจ้าอาวาสต่างๆ ได้สำรวจดูว่า มีพระภิกษุในวัดไปร่วมกิจกรรมนั้นบ้างหรือไม่ ก็มีพระภิกษุนอกรีตเพียงไม่กี่รูปที่ออกไปจากวัดตามวันและเวลาที่มีการชุมนุม แต่ก็น่าแปลกใจไม่น้อย ที่ในที่ชุมนุมนั้นมีพระภิกษุอยู่หลายสิบรูป จึงน่าสงสัยอยู่ว่า ผู้ที่แต่งกายเป็นพระภิกษุสงฆ์เหล่านั้น มีอุปัชฌาย์แท้จริง และได้บวชเรียนในพุทธศาสนาถูกต้องจริงหรือไม่ นอกจากนั้น ฝ่ายคอมมิวนิสต์ยังได้เข้าแทรกแซง และยุยงภิกษุสามเณรบางรูปบางกลุ่มที่อ่อนเยาว์และไม่รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของคอมมิวนิสต์ ให้ตกเป็นเครื่องมือ กระโดดโลดเต้นไปตามทำนองเพลงรบที่เขากำหนดให้ และบางครั้งก็เป็นกระบอกเสียงอย่างดี โฆษณาชวนเชื่อให้แก่ฝ่ายคอมมิวนิสต์อีกด้วย แต่ในบางท้องที่ ซึ่งพระสงฆ์เคร่งในหลักธรรมวินัย เป็นผู้นำของชุมชน ปฏิเสธไม่ยอมเป็นลูกสมุนรับใช้คอมมิวนิสต์ คงมีศรัทธามั่นคง ประพฤติตามวัตรปฏิบัติของพระภิกษุโดยเคร่งครัด คอมมิวนิสต์ก็จะฆ่าทิ้งอย่างทารุณโหดร้าย ดังเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณจังหวัดพัทลุงเมื่อประมาณ2 ปีก่อนที่ล่วงมาแล้ว และเมื่อเร็วๆนี้ที่ตำบลเขาปอแก้ว อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ พวกคอมมิวนิสต์ได้ใช้วิธีทำลายศาสนาอีกแบบหนึ่ง โดยใช้สตรีนุ่งขาวห่มขาวผู้หนึ่ง คล้องแขน ควงกับผู้ที่แต่งกายเป็นพระภิกษุ แสดงบทบาทเป็นผู้วิเศษ ทำร้ายพระภิกษุสามเณรและนางชี ในสำนักวิปัสสนาแห่งหนึ่ง จนกระทั่งประชาชนทนดูพฤติกรรมต่ำช้าเช่นนั้นไม่ไหว ต้องขอให้กำลังเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเข้าระงับเหตุ แต่ตัวการสำคัญทั้งสองคนดังกล่าวไหวทัน ได้หลบหนีเข้าเขตจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดกำแพงเพชรไปได้ก่อนที่จะถูกจับกุม อนึ่ง มิใช่แต่พุทธศาสนาเท่านั้นที่คอมมิวนิสต์จะต้องทำลายให้จงได้ ศาสนาอื่นๆในประเทศไทย ทั้งศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาซิกข์ และศาสนาพราหมณ์ ก็ล้วนแต่ตกเป็นเป้าหมายของฝ่ายคอมมิวนิสต์ทั้งสิ้น นี่เราได้ข้อความมาพิจารณาเหตุผลการกระทำของคอมมิวนิสต์ เปลี่ยนข้อความในพุทธศาสนาให้เข้ากับคอมมิวนิสต์ตอนหนึ่งในหนังสือเล่มนั้น ตัวอย่างที่เราชาวพุทธควรช่วยกันระวัง การใช้นักพรตนักบวชในศาสนาเป็นเครื่องมือของคอมมิวนิสต์ในการทำลายล้างศาสนานั้น มิใช่จะมีปรากฏแต่เฉพาะในต่างประเทศเท่านั้น แม้ในประเทศไทยของเราเอง ได้มีพฤติการทำนองนี้เกิดขึ้นมาแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนการปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน เมื่อเดือนตุลาคม 2519 ได้มีพระสงฆ์ในพุทธศาสนาบางรูป จัดตั้งเป็นองค์การแนวร่วมของคอมมิวนิสต์ขึ้น ใช้ชื่อว่า ศูนย์กลางพระสงฆ์และสามเณรแห่งประเทศไทย และชื่ออื่นๆอีกหลายชื่อ ปฏิบัติการทางการเมือง เช่น เข้าร่วมฟังและอภิปรายในการชุมนุม การประท้วงต่างๆ ตลอดจนเป็นผู้นำในการเดินขบวน ก่อกวนความสงบเรียบร้อยภายในบ้านเมือง ซึ่งนอกจากจะเอื้อประโยชน์ให้แก่ฝ่ายคอมมิวนิสต์โดยตรงแล้ว ยังมีผลโดยอ้อมอีกประการหนึ่ง คือ เป็นเหตุให้ประชาชนทั้งหลาย เสื่อมความศรัทธาเลื่อมใส ที่เคยมีต่อสถาบันพระสงฆ์ในพุทธศาสนาลง พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเองได้ออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2518 แสดงทัศนะเกี่ยวกับการใช้นักพรตนักบวชเป็นเครื่องมือของตนว่า พระภิกษุสามเณรและนักบวชได้คัดค้านชนชั้นปกครองที่ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำ ข้าวยากหมากแพง นำความทุกข์ยากเดือดร้อนและการล้มละลายมาสู่ประชาชน กับทั้งมีการเรียกร้องให้ติดต่อสัมพันธ์กับสาธารณรัฐประชาชนจีน นอกจากนั้น หนังสือชี้นำของคอมมิวนิสต์บางเล่ม ยังได้กล่าวถึงวงการคณะสงฆ์ไทยว่า พระสงฆ์ต้องหันมารับใช้ประชาชนผู้ทุกข์ยาก ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ และคนพวกนี้เองที่ทุกๆเช้า เขาจะเป็นคนตักบาตรให้อย่างบริสุทธิ์ใจ เลิกทำตัวเป็นสมณะที่รับใช้ชนชั้นปกครอง พ่อค้านายทุน ตลอดจนศักดินาเสียที จากตัวอย่างเหล่านี้แสดงให้เห็นธาตุแท้ของคอมมิวนิสต์ว่า ไม่เคยสนับสนุนศาสนาอย่างบริสุทธิ์ใจเลย เพียงแต่จะอาศัยศาสนาและนักพรตนักบวชบางคน เป็นเครื่องมือในการเผยแพร่ลัทธิอุบาทของตนเท่านั้น ข้าพเจ้าขอตัดมาอีกตอนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องประเทศเขมรหรือกัมพูชา เริ่มเมื่อคอมมิวนิสต์ยึดครอง แต่ความจริงเวลานี้ กัมพูชายังอยู่ในชะตากรรมร้ายแรง ยังไม่มีทางยุติการสู้รบอย่างทารุณ ภายหลังที่คอมมิวนิสต์ยึดครองเขมรได้ เมื่อวันที่ 17 เมษายน 2518 แล้ว ฝ่ายเขมรแดงได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2519 และได้กล่าวถึงสถานะของศาสนาไว้ในมาตรา 20 ว่า ประชาชนกัมพูชาทุกคนมีสิทธินับถือศาสนาใดๆก็ได้ และจะไม่นับถือศาสนาใดก็ได้ แต่ศาสนาที่เป็นปรปักษ์และเป็นภัยต่อประเทศกัมพูชาและประชาชนกัมพูชาจะมีขึ้นไม่ได้เป็นเด็ดขาด สถานะของพระศาสนาในกัมพูชาในปัจจุบันส่วนใหญ่ ชี้ชัดว่า ฝ่ายคอมมิวนิสต์ได้กวาดล้างและทำลายศาสนาต่างๆลงอย่างย่อยยับ กล่าวคือ พระสงฆ์ชาวเขมรที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยจากจังหวัดพระตะบอง เมื่อเดือนมกราคม 2519 เปิดเผยว่า ท่านประมาณว่ายังคงมีวัดเหลืออยู่ในกัมพูชาเพียง10%เท่านั้น ส่วนที่เหลือนอกนั้นเขมรแดงได้นำเอากุฏิไปใช้เป็นบ้านพัก และเป็นที่เก็บสัมภาระของตนเสียเป็นส่วนใหญ่ ใช่แต่เพียงนั้น ผู้ลี้ภัยหลายคนให้ข่าวสารตรงกันว่า ทหารเขมรแดงได้กล่าวไปในทำนองว่า พระหาประโยชน์อันใดมิได้ หากจะกำจัดเสียก็ไม่สูญเสียอะไร ฉะนั้น สมเด็จพระวรรณรัตน์และพระเคียงซานที่จังหวัดพระตะบองจึงได้ถูกสังหาร ส่วนสมเด็จพระสังฆราชของกัมพูชานั้นรายงานว่าสิ้นพระชนม์ทั้งสองพระองค์ โดยเฉพาะสมเด็จพระฮวดตาด พระสังฆราชฝ่ายมหานิกาย ถูกถ่วงน้ำร่วมกับพระภิกษุองค์อื่นๆ ส่วนผู้ลี้ภัยจากจังหวัดอุดรมีชัยได้เล่าว่า เขาเห็นพระสวมจีวรบ้าง ไม่สวมจีวรบ้าง ต้องทำงานในท้องนา เลี้ยงสุกรและขุดคลองส่งน้ำ ส่วนในอำเภอกระกอ จังหวัดโพธิสัตว์ เขมรแดงได้กักกันพระภิกษุไว้ในค่ายแห่งหนึ่ง เป็นจำนวนถึง 300 รูป อุทาหรณ์ความทารุณที่คอมมิวนิสต์เขมรแดงกระทำต่อพระพุทธศาสนามีอเนกอนันต์ ในที่นี้ใครขอยกเรื่องจริงในเขมรมาเล่าสู่กันฟังสักสองเรื่อง เรื่องแรก พระเขมรองค์หนึ่งอายุ 30 ปี อยู่วัดประทุมวดี ติดกับวังเจ้าสีหนุ ได้หลบหนีจากเขมรเข้ามาสู่ประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคม 2518 พร้อมกับพระภิกษุอีก 5 องค์ พอมาถึงบ้านตะกวง ก็ถูกยิงถึงแก่มรณภาพไปอีก2 องค์ เหลือท่านเพียงองค์เดียว สมซานมาถึงตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญญประเทศ ได้เข้าขอลี้ภัยอยู่ที่วัดปราจีนบุรี เพราะมีพระที่รู้จักมักคุ้นกันอยู่ที่นั่น ท่านได้เล่าว่า ที่วัดประทุมวดี มีพระธรรมยุทธ์ทั้งหมด 268 องค์ ครั้นเมื่อเขมรแดงยึดเมืองได้ ก็เข้าไปในวัดเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2518 ไล่ต้อนพระทั้งหมดไปไว้ที่กำปงจาม ห่างจากพนมเปญ 152 กิโลเมตร บังคับให้เลี้ยงหมู เป็ด ไก่ และทำนาเอง ถ้าใครมาทำบุญจะถูกฆ่าตายหมด นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์อันเศร้าสลดแก่พุทธศาสนิกชนก็คือ ทหารเขมรแดงเข้าไปในวัดอุณาโลม จับสมเด็จพระสังฆราชหัวตาด พระชนมายุ 83 ปี มัดมือนำขึ้นรถไปนอกเมือง แล้วขนพระพุทธรูปในวัดออกมาทุบเป็นชิ้นๆ นำไปเป็นวัสดุซ่อมแซมถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วได้จัดการพังวัดอุณาโลมพังพินาศ เรื่องที่สองก็คือ สำหรับพระสงฆ์ในเขมรที่หนีเข้าไทยไม่ทันนั้น ในวันที่ 20 เมษายน 2518 ได้สึกเองเสียหลายองค์ ที่ยังไม่สึกก็ถูกต้อนไปทำนาประมาณ 20 องค์ และต้องเข้าไปอยู่ในค่ายคอมมูนล็อกหนึ่ง 10 องค์ เหมือนกับคนที่ไม่มีครอบครัว ปลูกบ้านพักเอง ตำข้าวหุงข้าวเองอย่างฆราวาส ถูกใช้ให้ไถนาทั้งผ้าเหลือง แรกๆนุ่งสบงและมีอังสะเรียบร้อย ตอนหลังเอาอังสะโพกหัว รวบชายสบงขึ้นตวัดขัดเขมร ลากคันไถตากแดดตัวแดงๆ บรรดาอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย เห็นแล้วเกิดสังเวชใจ ทนดูไม่ไหว ก็เข้าไปกราบอ้อนวอนต่อพระคุณเจ้า ขอให้สึกเสียเถิด จะสละผ้าสรงให้คนละผืนสองผืน บางองค์หมดความอดทนก็ยินยอม บางองค์ที่ศรัทธาเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว แน่วแน่ในบวรพระพุทธศาสนา กล่าวต่อโยมเหล่านั้นว่า อาตมาขอยอมตายในผ้ากาสาวพัสตร์ เดิมข้าพเจ้าตั้งใจจะเขียนแต่เรื่องที่เกี่ยวกับหลักพระพุทธศาสนา ก็เพื่อเปรียบเทียบกับลัทธิมาร์กซิสต์หรือคอมมิวนิสต์จะเหมือนกันจริงหรือไม่ เพื่อจะได้พิสูจน์เหตุผล ลบล้างข้อบิดเบือนความจริง เพื่อไม่อยากให้ชาวพุทธเราฟังความข้างเดียว แต่หลังจากที่ใช้เวลาได้ศึกษาค้นคว้าเหตุผล มีศาสนาอื่นอีกมากมาย เพราะเป็นเรื่องที่ข้าพเจ้าไม่เคยคิดว่า จะเขียนต่อจากพุทธศาสนา และไม่เคยคิดมาก่อนว่า จะเขียนลัทธิเกี่ยวกับการเมือง หรือคิดว่า แม้จะเขียนได้ก็คงไม่ได้ดี แต่แล้วผู้มีน้ำใจกรุณาที่ได้ส่งหนังสือ ข้อความบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาแล้วมากมาย ข้าพเจ้ารู้สึกตื้นตันใจในความกรุณาของทุกคน ที่ส่งหนังสืออันมีค่ายิ่งสำหรับข้าพเจ้าผู้ต้องการรู้ ต้องการศึกษา และเพื่อท่านที่สนใจ ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมาไว้ในที่นี้ด้วย โปรดทราบว่า ข้าพเจ้าไม่สามารถจะลืมได้ แต่เดิมคิดว่าจะยุติลงเพียงเท่านี้ แต่เมื่อได้อ่านพิจารณาศึกษา จากท่านผู้เขียนบันทึกผู้สูงด้วยคุณธรรม ก็เห็นข้อเขียนในเรื่องด้านทางคริสตศาสนานั้น ได้อ่านระยะหลังนี้ ก็อยากจะคัดเลือกไว้ในหนังสือเล่มนี้สำหรับท่านที่ยังไม่รู้ จะได้รู้ว่า หลังม่านไม้ไผ่มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เรื่องคริสตศาสนาในประเทศจีนคอมมิวนิสต์ เมื่อครั้งคนในไม่ให้ออก คนนอกไม่ให้เข้า เพื่อเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย คิดว่ามีผู้ที่สนใจไม่น้อย อยากรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น ท่านผู้บันทึกเขียนไว้ว่า ในประเทศจีนคอมมิวนิสต์ เมื่อตอนที่ฝ่ายคอมมิวนิสต์เมาเซตุงเข้ายึดครองแผ่นดินใหญ่จีนได้สำเร็จ ศาสนาที่ถูกโจมตีอย่างรุนแรงที่สุด คือคริสตศาสนา โดยถูกกล่าวหาว่าเป็นศาสนาที่ตีสองหน้า ความจริงมีเจตนาที่จะสนับสนุนลัทธิจักรวรรดินิยม แต่ที่มาสร้างสาธารณกุศลในประเทศจีน ก็เพื่อเป็นการบังหน้าเท่านั้น นอกจากนั้น คริสตศาสนายังถูกโจมตีว่าเป็นฝ่ายศักดินา ด้วยหมอสอนศาสนาจำนวนมาก ถูกขับไล่ออกจากประเทศ ในข้อหาว่าติดต่อกับจักรวรรดินิยมบ้าง กระทำการอันเป็นปฏิวัติซ้อนบ้าง และมีหมอสอนศาสนาอีกจำนวนมิใช่น้อย ที่ถูกจำคุกหรือถูกสังหารไป ในหมู่คริสตศาสนิกชน ซึ่งมีจำนวนประมาณ 2 ล้านคน ก็ถูกคุกคามอย่างหนัก หมอสอนศาสนาทั้งหลาย ถูกกล่าวหา และถูกบีบบังคับให้รับสารภาพว่า ตนได้ร่วมรู้คบคิดกับพวกจักรวรรดินิยม หรือไม่ก็ถูกใส่ร้ายป้ายสีว่ากระทำการจารกรรม หาผลประโยชน์จากการค้าในตลาดมืด ยักยอกทรัพย์สินของวัดเป็นอาจิน นอกจากนั้นยังถูกบังคับให้ตัดการติดต่อกับองค์การศาสนานอกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในสหรัฐอเมริกาหรือสำนักวาติกันก็ตาม เฉพาะพวกโรมันคาทอลิกนั้น ได้ปฏิเสธที่จะตัดสายสัมพันธ์กับพระสันตะปาปาณสำนักวาติกัน จึงถูกกล่าวหาว่ากระทำปฏิวัติซ้อน หมอสอนศาสนาในนิกายนี้จำนวนมาก ถูกขับไล่ออกนอกประเทศหรือถูกจำคุก ส่วนโรงพยาบาล มหาวิทยาลัย หรือวิทยาลัยทั้งหลายที่พวกคริสเตียนสร้างขึ้น ก็ถูกฝ่ายคอมมิวนิสต์ยึดครองไปเป็นส่วนใหญ่ สิ่งตีพิมพ์หรือเอกสารเผยแพร่ศาสนา ก็ถูกควบคุมและตรวจแก้อย่างใกล้ชิด บัดนี้ท่านผู้สนใจอ่านเรื่องนี้ และท่านที่ได้เคยถามผู้เขียนว่า คอมมิวนิสต์เข้ามา พุทธศาสนาอยู่ได้จริงหรือ ข้าพเจ้าคิดว่า ถ้าท่านอ่านหรือฟังความทั้งสองข้าง คงจะไม่เข้าใจผิด ถ้าท่านได้พิจารณาความจริงที่เกิดขึ้นแล้ว ท่านก็ใช้ความคิด สติปัญญาของตนเอง พิจารณาแล้วก็จะเห็นได้ว่าคำตอบคำถามอยู่ในความจริงที่ผ่านมาแล้วในเล่มนี้ ลัทธิพญามารจะสอดคล้องต้องกันกับหลักพุทธศาสนาได้อย่างไร ลัทธิวัตถุนิยมประณามศาสนาทุกศาสนา เพราะศาสนาสอนด้วยเหตุผล ให้ยึดถือหลักศีลธรรม มนุษยธรรม ศาสนาพุทธถือว่า นอกจากเรามีชีวิตอยู่ในโลกปัจจุบันนี้แล้ว ยังมีชาติอนาคตอยู่ข้างหน้า เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก ชีวิตข้างหน้านั้นจะประสบทุกข์สุขอย่างไร ก็เกิดจากผลทำดีหรือทำชั่ว แล้วแต่กรรมที่ได้ทำจากในชาติปัจจุบันนี้ ติดต่อเชื่อมโยงต่อกันไปไม่สิ้นสุด มีข้อความเปรียบเทียบในทางธรรมว่า คนที่กลับชาติมาเกิด มีญาติดี ญาติก็อุปถัมภ์ คนที่มาเกิด มีญาติไม่ดี ญาติก็เป็นผู้ทำลาย กรรมก็เช่นเดียวกัน ผู้ที่ทำกรรมไว้ดี กรรมก็เป็นผู้อุปถัมภ์ ผู้ที่ทำกรรมไว้ชั่ว กรรมก็ย่อมเบียดเบียนและล้างผลาญ ดังคำสอนในพระพุทธศาสนาว่า บุคคลทำกรรมใดไว้ เขาย่อมเห็นกรรมเหล่านั้นในตนเอง ผู้ทำกรรมดี ย่อมได้รับผลดี ผู้ทำกรรมชั่ว ย่อมได้รับผลชั่ว บุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้รับผลเช่นนั้น พุทธศาสนา องค์สมเด็จพระศาสดา ทรงเป็นผู้นำที่บริสุทธิ์สะอาด สัจจะ เที่ยงธรรม คำสอนในหลักสัจธรรม สามารถจะท้าให้พิสูจน์เหตุผลก่อนจะเชื่อ พระองค์ทรงเคารพสิทธิ์ของบุคคลทั่วไป การทรงประกาศหลักสัจธรรม โดยมิได้บังคับให้ผู้ใดเชื่อหรือนับถือ ความจริงย่อมเป็นความจริงตลอดไป พระพุทธองค์ทรงถือว่า คุณค่าของคนอยู่ที่ความดีเป็นผู้ที่ควรยกย่อง มิได้อยู่ที่ตำแหน่งที่ใหญ่โตหรือทรัพย์สิน ทุกคนประกอบกรรมดีได้เสมอกัน ถือว่าทุกคนย่อมมีความรับผิดชอบในความคิดสติปัญญาของตนเอง ทรงสอนให้ทุกคนรู้จักตัวเอง ไม่เห็นแก่ตัว ให้มีจิตใจเมตตากรุณา แผ่ความเห็นอกเห็นใจต่อบุคคลทั่วไป ที่เกิดมาต้องรับความทุกข์ยากในโลกมนุษย์ร่วมกัน เป็นหลักธรรมที่สมบูรณ์ดี ที่มนุษย์เราทุกคนควรแก่การปฏิบัติเพียงศีล5ข้อ ที่บุคคลธรรมดาปฏิบัติได้ทั่วไป ทุกคนเมื่อได้ปฏิบัติแล้ว โลกมนุษย์เราจะมีสุขสงบสันติ ต่างก็มีจิตใจสบาย ชุ่มชื่น เบิกบาน อยู่ในความร่มเย็นเป็นสุข ในหลักของศีลธรรมทางใจที่ได้ปฏิบัติ ไม่เดือดร้อนหวาดกลัว นอนสะดุ้งอย่างในปัจจุบันนี้ ส่วนลัทธิคอมมิวนิสต์มุ่งจะทำลายลัทธิและศาสนาทุกศาสนาให้หมดไป จำเป็นจะต้องฆ่าต้องทำลาย เช่น ชาวกัมพูชาที่กำลังประสบเคราะห์กรรมอย่างหนัก ทั้งอดอาหารตาย ทั้งตายเพราะขาดยาและเป็นโรคไข้จับสั่น ทั้งตายเพราะถูกชาติเดียวกันฆ่ากันเอง ก่อนที่หนังสือเรื่องนี้จะจบ ได้ข่าวว่า ชาวกัมพูชาที่หลบหนีภัยจากแดนเขมรเป็นจำนวนแสนกำลังจะสูญพันธุ์ หากยังไม่หยุดฆ่า ประเทศกัมพูชากำลังจะกลายเป็นป่าช้าทั่วไป แต่คอมมิวนิสต์ก็ยังเห็นว่าจำเป็นต้องฆ่า เพราะคอมมิวนิสต์ไม่มีศาสนา ไม่เชื่อเรื่องกรรม ไม่เชื่อเรื่องบุญบาป ไม่เชื่อตายแล้วกลับมาเกิด เชื่อว่าตายแล้วสูญ บุญบาปไม่มี ทำดีทำชั่วก็เหมือนกัน ไม่มีนรก ไม่มีสวรรค์ ทำชั่วก็ไม่ต้องกลัวกรรมตามสนอง ใครจะเชื่อหลักกรรมหรือไม่ก็ตาม แต่ผู้นั้นก็หนีกรรมไม่พ้น ผลสุดท้าย ธรรมะต้องชนะอธรรม ไม่มีสิ่งใดฝืนหลักกรรมธรรมชาติไปได้ ความดีย่อมชนะความชั่วตลอดชั่วกัน นี่ก็จะสรุปท้ายให้เห็นข้อเท็จจริงที่มีคนพูดว่า ลัทธิคอมมิวนิสต์นั้นก็คือพุทธศาสนาเรานี่เอง เมื่อท่านได้พิจารณาดูแล้ว ก็จะแก้ข้อสงสัยให้ท่านรู้ข้อเท็จจริงอย่างใสสะอาด เรื่องเล่าเรื่องนี้คงให้คติและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิตกับท่านผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ หากมีบุญกุศลใดๆอันเกิดจากการนำเรื่องนี้มาเผยแพร่ พึ่งขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่คุณทอเลียงพิบูล ท่านเจ้าของเรื่องและผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน และขอท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์และความสุขเช่นเดียวกับพึ่งพึงจะได้รับณการบัดนี้ด้วยนะคะ เรื่องต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามรับฟังกันได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ